สวัสดีครับ คุณเคยเจอปัญหาไหมครับผมว่า packaging ของคุณที่ออกแบบมาแล้วเนี่ยไม่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายนะครับ โดยคลิปนี้เนี่ยผมจะแชร์ 3 เทคนิค ในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายนะครับผม โดยข้อแรกก็คือการเลือกรูปร่างของบรรจุภัณฑ์ เราควรที่จะเลือกรูปร่างของบรรจุภัณฑ์ให้มีความโดดเด่น แล้วก็ตอบโจทย์กับกลุ่มเป้าหมายนะครับผมแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะเพิ่มขึ้นตามนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้าเราแลกมากับในเรื่องของความโดดเด่น เพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมมองว่าก็คุ้มกันนะครับผมอย่างเช่นกล่องชิ้นนี้นะครับผมก็คือเป็นกล่อง แบบไดคัต ขนาดประมาณสัก8คูณ8เซน โดยกล่องนี้เนี่ยผมจะนำมาบรรจุคุกกี้ที่มีรสชาติพิเศษเป็นแนว healthy โดยผมตั้งใจว่ากล่องอันนี้ผมจะบรรจุคุกกี้เพียงแค่ 1 ชิ้นนะครับผม โดยผมมองว่ารูปทรงของกล่องแบบนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์กับกลุ่มที่เป็นเด็กวัยรุ่นมากกว่า เพราะว่าจะสามารถที่จะพกพาง่าย เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายของผมก็คือเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับผมแล้วก็ ต้นทุนของกล่องแบบนี้เนี่ยก็ไม่แพงด้วย โดยข้อที่ 2 นั้นก็คือเป็นในเรื่องของการออกแบบ packaging ซึ่งเราควรที่จะเลือกใช้ผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการออกแบบ packaging คนที่มีทักษะในการออกแบบเนี่ยเขาจะทราบว่าเราควรใช้สีแบบไหน เราควรเลือกฟอนต์แบบไหน หรือว่าเราควรที่จะวาดภาพแบบไหน เพื่อให้ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายของเรานะครับผม สุดท้ายก็คือข้อที่ 3 นั้นก็คือในเรื่องของการเลือกโรงงานผลิต แน่นอนว่าถ้าเป็นกล่องเนี่ยจะมีโรงงานที่หลากหลาย แต่ละโรงงานนั้นจะมีความชำนาญที่แตกต่างกัน บางโรงงานนั้นก็คือชำนาญในเรื่องของการผลิตลังลูกฟูกที่เป็นลังสีน้ำตาลนะครับผม แต่บางโรงงานเขาก็ถนัดในเรื่องของการผลิตกล่องแบบนี้ก็คือเป็นกล่องไดคัตแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม ดังนั้นเนี่ยเราควรที่จะศึกษาโรงงานที่เราไปเลือกใช้บริการด้วยว่าเขามีความชำนาญในเรื่องของการผลิตกล่องในลักษณะไหนนะครับผม ตรงนี้นี่ก็คือเป็น 3 เทคนิคที่อยากจะแชร์ความรู้ให้กับผู้ประกอบการด้านอาหารทุกท่านได้รับทราบกันนะครับผม ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนมีประเด็นที่อยากจะสอบถามในเรื่องของการออกแบบบรรจุภัณฑ์หรือการเลือกโรงงานนะครับผมในการผลิตกล่องเนี่ยก็สามารถ inbox มาสอบถามหรือมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ